อ่าแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปทานอาหารเช้าของเรานะครับ หรือทาน breakfast ที่โรงแรมนี้นะครับ ตามมาดูกันครับ ครับ ครับผม มาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูโซนอาหารนะฮะ เริ่มต้นโซนแรก ว้าวโซนแรกตรงนี้เจอสลัดเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของซีเรียล มีขนมปังนะครับ มีขนมปังปิ้งให้เราได้ปิ้งเองนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นออมเล็ตไข่ม้วนกับไข่ข้นนะครับ โอ้โหและโซนนี้ครับ บอกเลยสุดยอดนะครับนี่ก็จะเป็นไข่ดาว เป็นแฮมนะครับ แล้วก็เป็นประเภทพวกข้าวผัด เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะครับ มะเขือผัดซอสเต้าเจี้ยว เห็ดออรินจิน้ำมันหอยนะครับในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของนมร้อน มีชาแล้วก็น้ำร้อนและกาแฟคอยบริการด้วยนะครับ นี่อ่าและพลาดไม่ได้มีน้ำส้ม มีนมเย็นนะครับ นมสดเย็นมีน้ำส้ม แล้วก็ในส่วนของน้ำสับปะรดก็มีบริการนะ น้ำเปล่าก็จะอยู่โซนนี้ นี่เรากินเป็นส่วนๆกันนะครับ วันนี้ในเวลากินของเราแล้ว เริ่มจากไข่ม้วนครับ จิ้มซอสมะเขือเทศ อืม ความชุ่มฉ่ำละลายในปาก อ่ะทีนี้ <coughs> ไข่ข้นนะครับก็ บอกว่า เป็นไข่ข้นแต่ก็เขาทำเอาไว้ เสร็จนะครับทิ้งไว้สักพักมันก็ข้นน้อยลงนะครับแต่ว่าลองชิมรสชาติสำคัญกว่า อืม อร่อยเลยครับนี่แฮมนะครับ แฮมเขาน่ากินนะ ชุ่มฉ่ำมาก อืม บอกเลยว่าอูมามิ แต่ไส้กรอกนะครับ ตัวนี้เป็น ลมควันหนังกรอบ ไม่เป็นไส้กรอกไก่ อืม โอเคครับถือว่า อร่อยเลย กินคู่กับไข่ดาวนะครับกับ ไข่ข้น สำหรับบุฟเฟ่วันนี้นะครับ สำหรับอาหารเช้าวันนี้เราก็อยู่กันที่ โรงแรมนะครับ หัวหินแกรนด์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมหัวหิน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลพลาซ่านะครับเรากำลังทาน มื้อเช้ากันอยู่นะครับที่นี่มื้อเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่นะครับ ไส้กรอกคือกรอบเด้งมาก แฮมก็ชุ่มฉ่ำ ใครมาเที่ยวหัวหินนะครับ มาพักที่นี่ไม่ผิดหวังห้องพักก็สบายนะครับห้องใหญ่ โออาอลังการนะครับ อาหารเช้ายิ่งฟินเลย รอบนี้ผมเอาข้าวผัดนะครับข้าวผัดแล้วรวมหนึ่งผัดซีอิ๊วนะครับแล้วก็ผัดเห็ดออรินจินะครับมา ลองนะมาลอง test ว่าเป็นอย่างไรเริ่มจากข้าวผัด อืม ข้าวผัดผัดได้ กำลังดี ครับ ไม่แข็งเกินไปไม่ออกไม่นิ่มเกินไป ลองทานคู่กับเห็ดออรินจิผัดดูนะครับ อืม เรียกได้ว่าเข้ากันพอสมควรเลยนะฮะ แล้วผัดซีอิ๊วเป็นไงบ้าง <coughs> ผัดซีอิ๊ววันนี้เป็นเส้นใหญ่นะครับ อืม ผัดซีอิ๊วก็อร่อยครับที่นี่โอ้โห คืออร่อยทุกอย่างเลยอ่ะทีนี้ผมเอาผัดซีอิ๊วมากินคู่กับ ผัดเห็ดออรินจิแล้วก็ข้าวผัดพร้อมกัน เฮ้ยคือดี ปกติผมอาจจะเป็นคนชอบกินพวก <coughs> เบรคฟาสต์อาหารฝรั่งนะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยได้ กินในโรงแรมเท่าไหร่แต่อยู่ข้างนอกกินนะครับแต่ว่า วันนี้ทดสอบโดยการ กินพร้อมๆกันดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย <coughs> เอาไส้กรอกกับแฮมมาลองใส่ด้วย คือดีเลยอ่ะผัดแครอทได้แบบโอเคมาก เฮ้ยบางครั้งคนเราส่วนใหญ่ที่เวลามัน กินข้าวก็จะเลือกกินแต่สิ่งที่ตัวเราชอบนะครับ อย่างบางคนเนี่ย ซัดไข่ไปสิบฟองหรือบางคนเนี่ย กินพวกไส้กรอกแฮมนะครับแบบแทบจะแบบเป็นกิโลเลยที่ผมเห็นนะครับก็คือ จากที่ผมสัมผัสมานะครับจะเลือกกินแต่ของที่ตัวเองชอบบางคนก็จะเปิดใจแบบแบบไม่ใช่เปิดใจเขาเรียกว่า ปิดใจครับคือ ของอื่นที่ตัวเองอ่ะไม่เคยลองอ่ะก็จะไม่กินเลยกินเฉพาะของที่เราชอบอย่างเดียวนะครับซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะแต่วันนี้ผมลองเปิดใจดูว่าการกินเนี่ยกินให้มันหลากหลายให้มันครบถ้วน น่าจะดีที่สุดนะครับมันน่าจะไม่เชิงว่าดีที่สุดมันเรียกว่าอะไรวะ มันน่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์ของเรานะครับ เพื่อนๆมีใครเป็นแบบผมไหม แบบ ลองดูนะครับแบบว่า เวลาเราไปกินอะไรพยายามกินให้หลากหลายดู อืม ผักอะไรก็กินเข้าไปนะฮะ อืมอืม กินแบบผสมผสาน อืม บอกเลยว่าอร่อยครับ อ่านี่ผมก็เอาขนมปังมาอย่างละแบบขนมปังธรรมดากับขนมปังโฮลวีต ทาเนย นะฮะ เป็นเนยของยี่ห้ออารารีนะครับ เนยที่นิยมใช้กันในการ ทานคู่กับขนมปังปิ้งร้อนๆนะฮะแกะก่อน อึ๊บ อ่าเราก็จะทำการทาเนย อืม แผ่นแรกเป็นขนมปังธรรมดาที่ไม่ใช่ โฮลวีตนะ อืม โอเคเลย คือมัน <coughs> อร่อยกำลังดีมันไม่ต้องเติมน้ำตาลหรืออะไรเลย อืม อืมหืม ขนมปังเขานุ่มมาก ต่อไปเป็นขนมปังโฮลวีต อืม อืม เหมือนขนมปังโฮลวีตจะนุ่มกว่าครับ เหมือนเราได้กินพวกธัญพืชเยอะเลย สังเกตจากแป้งขนมปังโฮลวีตอันนี้นะครับ คือเกล็ดธัญพืชเต็มไปหมดเลยครับ <coughs> จากใยไฟเบอร์เยอะแน่นอน ทีนี้โกโก้คั้น กับนมนะครับ ซีเรียลตบท้าย อ่า นี่เราได้นมมาแล้วกับโกโก้คั้นแล้วก็เทใส่ อืม สุดท้ายเรามาตบท้ายด้วยนมร้อนอีกถ้วยหนึ่งนะครับ โอ้โหควันกำลังขึ้นเลย จิบนมอุ่นๆ เป็นยังไงบ้างครับกับอาหารเช้าในโรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทล่าพลาซ่านะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ อยากได้ที่พักดีๆ อาหารอร่อยๆนะครับ ก็ลองมาแวะที่โรงแรมนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ มาลุ้นกันว่าผมจะพาไปที่ไหนนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ